ครับผม
นะมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการขับเคลื่อนของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในการที่จะให้พี่น้องประชาชนนี่ได้ตระหนักถึงในเรื่องของขยะนะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับ ร่วมกันจัดทำขังถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับ ที่ครัวเรือนของท่าน เริ่มต้นได้ เริ่มต้นจากครัวเรือนของท่านก่อน
ครับ
ครับผม
ก็ เนื่องจากว่าสถานการณ์ของโรคนะฮะ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะฮะท่านจะเห็นว่าตอนนี้มีน้ำท่วมหลายประเทศ
อืมอืม
ก็เนื่องจากว่าอุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้น
สูงขึ้น
ทำให้มีการละลายของ หิมะน้ำแข็งตามขั้วโลกต่างๆนะฮะก็จะเกิดในเรื่องของอุทกภัยขึ้นมา
ครับผม
กระทรวงมหาดไทยนะฮะก็กำหนดนโยบาย การดำเนินงานนะครับเกี่ยวกับด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เพื่อบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก และ ดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงตามนโยบายของรัฐนะครับ เกี่ยวกับถ้อยแถลงในการประชุมภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าโดยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก ณ กรุงกลาสโกว์สหราชอาณาจักร เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่า ประเทศไทยพร้อมยกระดับการแก้ไขปัญหา การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อย่างเต็มที่ทุกวิถีทาง เพื่อบรรลุความเป็นกลางทางด้านคาร์บอนนะฮะ ภายในปี สองพันห้าร้อย เก้าสิบสาม นะฮะ แล้วก็บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะฮะ
อืมอืม
แต่อาจจะไม่ยากถ้า <coughs> เราร่วมมือกัน
ครับ
กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ดำเนินการโครงการถังขยะเปียกรักโลกร้อนขององค์กรปกครองท้องถิ่นตั้งแต่ปี หกสิบสอง นะฮะ สองพันสิบสอง โดยให้จังหวัดส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสนับสนุนการจัดทำถังขยะเปียกครบ <coughs> ให้ครบทุกครัวเรือนนะฮะ
ครับ
ถังขยะเปียกลดโลกร้อนรวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานศึกษานะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการคัดแยกขยะ ครัวเรือนลดการปนเปื้อนถังขยะเปียกกับของใช้ที่เหลือ สร้างรายได้เพิ่มการคัดแยกขยะลดภาระค่าใช้จ่ายในการ ดำเนินการต่างๆแล้วก็นำไปทำปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนนะฮะ
อืม
ที่สำคัญล่าสุดนะฮะโครงการถังขยะเปียกรักโลกร้อนนะครับได้รับการรับรองจากองค์การสหประชาชาติว่าสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ โดยคัดแยกขยะเปียกในครัวเรือนจะ สามารถแปลงกลายเป็นทุนกลับคืนสู่หมู่บ้านและชุมชนในรูปของคาร์บอนเครดิตราคาตันละ สองร้อยหกสิบ บาทนะฮะมีธนาคารกสิกรไทยเป็นผู้นำการรับซื้อปัจจุบันเนี่ยนำร่องไปสี่จังหวัดแล้วครับลำพูนสมุทรสงครามเลยและอำนาจเจริญ
ครับ อืม
ก็จะขยายไปอีกยี่สิบสองจังหวัดนะฮะ
ครับ
ก็การขายคาร์บอนเครดิตนะฮะตามโครงการถังขยะเปียกโลกร้อนก็จะเป็นรายได้กลับคืนสู่ท้องถิ่นนำไปพัฒนานะครับพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ครับ
ครับนะอันนี้ก็ในเรื่องของขยะเปียกลดโลกร้อนคราวนี้เอ่อท่านรองครับหลายคนก็สงสัยจะทำยังไงครับ
ครับ
ง่ายๆมีวิธีการไหมครับ
ง่ายๆครับอย่างนี้ฮะเป้าหมายของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยปีหกหกนะฮะว่าจะทำได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับทั้งสิบเก้าอำเภอนะฮะขณะนี้เนี่ย
อืม ครับ
ถังขยะเปียกรักโลกร้อนนะครับในครัวเรือนต่างๆเนี่ยตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
แต่เป้าหมายของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยอยากจะให้เราได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
วิธีการนะฮะก็ไม่ยากนะครับที่สำคัญหนึ่งนะฮะท่านต้องไปเตรียมถังพลาสติกนะฮะขนาดประมาณสักหกสิบลิตรมีฝาปิดมิดชิดนะฮะหรือถังสีนะฮะไซส์
ครับ อืม
ประมาณสัก ห้าหกสิบ ลิตรนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีฝาปิดนะฮะที่สำคัญนะฮะ
อืม
สอง ท่านต้องมี พื้นดินนะฮะมีพื้นที่พอสมควรนะฮะแล้วนำถังเนี่ยไปฝังนะฮะวิธีการฝังเราก็ขุดนะฮะขุดรอบๆนะฮะให้ความลึกนะประมาณสองในสามของถัง
ครับ
นะครับโดยที่เราจะต้องตัดก้นถังนะฮะ
อืม
ตัดก้นถังออกแล้วก็ เป็นถังที่ฝังลงไปนะฮะเพื่อเป็นกรอบนะฮะฝังลงไปลึกประมาณสองในสามถ้าถังสักเจ็ดสิบเซนเราก็ฝังลึกประมาณสักห้าสิบเซนอย่างนี้นะฮะ
ครับอืม
ฝังลึกเข้าไปให้ระดับผิวดินเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซนนะฮะ เสร็จแล้ววิธีการนะฮะ ก็ หนึ่งท่านทานอาหารเสร็จ
อืม
นะฮะท่านก็คัดแยกนะครับ
คัดแยก
เอาแต่เศษอาหารล้วนๆนะฮะเทลงไปในถังนั่นแหละฮะ
อา ครับผม
แล้วก็ปิดฝา
อืม
นะครับ
อืม
เมื่อเมื่อทุกครั้งนะครับที่ท่าน เติมอาหารใหม่เข้าไปท่านก็กวนอาหารอีกครั้งหนึ่งเพื่อเติมอากาศนะฮะเพื่อให้จุลินทรีย์เขาทำงาน
ครับ อืม ครับ อืม
ก็จะเห็นว่าแค่ท่าน เอาถัง ตัดตูดออกนะฮะแล้วฝังลงไปลึกในสองในสามมีฝาปิด
ครับ
เวลา ท่านอาหารอาหารเสร็จคัดแยกอาหารแล้วนำเศษอาหารทิ้งลงไปแล้วปิดฝานะฮะเปิดไมค์กวนนะฮะทำอย่างนี้นะครับจน
อืม ครับ
เศษอาหารเต็มถัง
อืม
เมื่อเศษอาหารเต็มถังท่านก็ ยกถังออกนะฮะยกถังออกปุ๊บ
ครับ
บริเวณนั้นก็จะเป็นหลุมนะแล้วมีเศษอาหารซึ่งเป็น
อืม
จุลินทรีย์นะครับ แล้วก็กลบนะฮะกลบกลบที่เราขุดไว้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วย้ายตำแหน่งอื่นก็
อืมอืม
บริเวณนั้นก็ย้ายสมมุติเรามีต้นไม้อยู่ สามสี่ ต้นฮะเราก็ย้ายไปอีกมุมหนึ่งนะฮะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการทำถังขยะเปียกรักโลกร้อนแล้วครับ
ครับผมนะก็ได้ประโยชน์นะครับดินของท่านจะดีทีเดียวแหละ